อ่ะให้ทุกคนจินตนาการตามดู เหมือนเราเป็น super girl มีแต่คนชอบเราทั้งเมืองเลย มีแต่คนให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้นะคะ ชอบมากเลยค่ะ จังหวะนั้นคุณเดินไปเหยียบขี้หมา แล้วหมาก็ยังฉี่ใส่เท้าคุณด้วย จังหวะนั้นคุณจะกล้าเตะหมาปะถ้ามีการยอมรับในตัวคุณ ถ้าเกิดคุณเตะหมาเนี่ยทั้งโลกต้องรู้ไหมต้องรู้ แล้วคุณจะเตะไหมจังหวะนี้ที่เราถูกชอบถูกชม มีคนยอมรับเรา มีคนรักเรามากๆ แน่นอนว่ามีสิทธิ์ว่าไม่เตะ และกลับกันคุณเป็น bad boy คุณเป็น bad girl จังหวะนั้นคุณเดินออกมา ตั้งแต่ก้าวขาออกจากบ้านก้าวแรกเลย มีแต่คนบอกว่า เฮ้ยมันออกมาแล้ว คนไม่ดี ไอ้คนไม่มีวินัย ไอ้คนเอ่อคนไม่มีระเบียบ ไอ้คนโง่ ไอ้คนไม่เก่ง ไอ้คนไม่ดี คุณเป็นคนไม่ดี ฉันเกลียดคุณ มีแต่คนเกลียด แล้วจังหวะที่คุณเดินสวนกัน มีคนนึงเขาเห็นคุณนะ เขาเดินชนไหล่คุณอย่างแรงเลย โดยที่ไม่สนใจว่าคุณจะเจ็บหรือเปล่า แล้วเขาก็ด่าแล้วด้วย มีแต่คนถุยน้ำลาย ถุย แต่งตัวอย่างนี้เหรอ น่าเกลียด สถานการณ์เดียวกัน เจอหมาเหยียบขี้หมาคุณจะเตะหมาปะ เรามีสิทธิ์จะเตะหมามากขึ้นใช่ไหม คำถามคือ เตะหรือไม่เตะ ใครเป็นคนบอกเหรอ สถานการณ์ที่เปลี่ยนไปทำให้เราเลือกพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันหรือเปล่า ดังนั้นเท่ากับว่าถ้าคุณอยากให้ลูกคุณเบรก จังหวะที่เตะหมาใครเป็นคนเบรก ตัวเขาเท้าของเขาเอง และจังหวะที่เตะใครเป็นคนเลือกที่จะเตะ ก็ตัวเขาไง ตัวเราไงที่เลือกที่จะเตะหมาตัวนั้น จังหวะนี้นิกกี้เลยถามว่าในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงอ่ะ เราเป็นคนเลือกทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วลูกเราล่ะ จังหวะที่จะบอกว่าฉันยังไม่พร้อมเพราะฉันรู้สึกว่าเดี๋ยวแม่เสียใจ เดี๋ยวพลาด เพราะแม่สอนมาดีเออเดี๋ยวพลาดยังไม่ยังไม่พร้อมถ้าเธอไม่มีถุงฉันไม่ให้เธอ เขาจะเบรกหรือเขาจะบอกผู้ชายว่าซื้อถุงก่อนไหม ถ้าเธอซื้อถุงฉันให้เธอ แต่ถ้าเธอไม่มีถุงฉันไม่ให้เธอ แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่มีบ้านที่ต้องกลับอยู่แล้ว แม่ก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว คนนี้คือคนที่อบอุ่นฉันทิ้งตัวลงคนนี้เต็ม เขาต้องแคร์ไหมว่ามีใครจะเจ็บเสียใจอยู่ภายหลังมีไหมเขาไม่ต้องแคร์ดังนั้นเขาก็เลือกที่จะ ไหลไปกับผู้ชายคนนั้นโดยที่ไม่แตะเบรกอะไรทั้งสิ้นเลย สถานการณ์เราโทษที่เด็กอย่างเดียวได้ไหม ก็อย่างเมื่อกี้เตะหมาหรือไม่เตะหมา อย่างที่นิกกี้บอกจังหวะนี้อ่ะเด็กเขาจะเบรกด้วยตัวเขาเองเหมือนที่คุณเบรกเตะหมาหรือไม่เตะหมานั่นแหละ จังหวะนั้นถ้าลูกเราได้แบบนี้อ่ะคุณอยากได้ลูกแบบเบรกตัวเองเก่งหรือว่าไม่เบรกเลยเอาไงก็ได้ เพราะว่าพ่อแม่กูเป็นเวอร์ชันเนี้ยถ้าลูกที่โตมาในยุคที่มีอินเทอร์เน็ต คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะเป็นของตาย คุณมีสิทธิ์ที่ตัวพ่อแม่จะกลายเป็นของที่ไม่จำเป็น ในเมื่อความรู้ทั้งหมด เส้นทางทั้งหมดที่จะถามไม่ต้องถามพ่อแม่อีกต่อไปแล้ว ถาม Google ได้ ดังนั้นจำเป็นต้องง้อไหม จำเป็นต้องง้อพ่อแม่ไหม ไม่ เพราะโลกยุคนี้หาเงินได้ตั้งแต่เล็กๆได้เลย เป็นเกมเมอร์ก็สามารถหาเงินได้แล้วอะ cast เกม นัก cast เกมก็หาเงินได้แล้ว เขาต้องแคร์เงินจากคุณไหม คุณจี้ให้เขาจนตรอกอะคุณจี้สมองให้เขาแพ้ แพ้ในที่นี้คือผิดตลอดและแพ้ตลอดเลย แล้วไม่ได้รับการยอมรับเลย ไม่มีความสุขเลย ไม่ได้รับการยอมรับคืออะไร ตีนี่คือเกิดการยอมรับไหม ตีนี่แปลว่าแสดงออกว่าฉันรักเธอมากเลย ฉันยอมรับเธอไหม ไม่ การที่นิกกี้ยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าทั้งทั้งที่เห็นกันเนี่ยแต่เดินชนเราอ่ะ นิกกี้เปรียบเทียบเหมือนกับว่าเวลาที่เราเลี้ยงลูกแล้วเราไม่เคยเห็นความรู้สึกลูกเลย ความรู้สึกที่ฉันต้องเจ็บเวลาที่เธอชนเนี่ยฉันมีความรู้สึกนะ คนที่ชนจังหวะที่เดินชนแบบตั้งใจชนอ่ะเราเจ็บไหมล่ะเราเกลียดมันไหมเวลาที่มันตั้งใจชนเราอ่ะเรายังไม่ชอบมันเลยเพราะอะไรเพราะเธอไม่เห็นความรู้สึกฉันแล้วเด็กอ่ะเวลาที่คุณบอกว่าคุณบังคับคุณสั่งให้เขาเป็นในระเบียบวินัยนู่นนี่นั่นเด็กยุคนี้เขาจะรู้สึกว่าเธอไม่เคยสนใจความรู้สึกฉันเลยดังนั้นความรู้สึกของเขาไม่มีความหมายเขาจะมีความสุขไหมคะสมองชอบความสุขแล้วลูกคุณน่ะมีความสุขเปล่าหรือทำให้คุณได้แต่เป็นเวอร์ชันของการเก็บความรู้สึกหรือเปล่าไม่ได้บอกให้ตามใจให้เล่นนะแต่บอกว่าให้เข้าใจหลายคนที่ฟังในคลิปของนิกกี้แล้วคิดว่าเอาไปใช้ได้เลยไม่ใช่นะคลิปที่นิกกี้มาไลฟ์เป็นเพียงผิวน้ำเท่านั้นนะมันเป็นผิวน้ำมากๆดังนั้นในเชิงลึกหลายคนเอาไปใช้แล้วพังเพราะอะไรนิกกี้ไม่ได้สอนให้ตามใจไม่เคยพูดสักคำให้ตามใจลูกเข้าใจความรู้สึกนะไม่ได้บอกว่าให้ตามใจความรู้สึกเธอนะแต่หลายคนคิดว่าเออเอาเลยลูกมันคือการเคารพลูกไงเอาเลยลูกให้เขาให้ลูกทำอะไรทำเลยทำเลยทำเลยเข้าใจความรู้สึกเขาก่อนหลังจากนั้นกระบวนการหลังจากนั้นให้กูสอนภายในชั่วโมงสองชั่วโมงจะบ้าเหรอเยอะจะตายหาเรื่องเด็กถ้าเรารู้สึกว่าคนคนนี้เข้าใจความรู้สึกฉันเราจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นเหมือนคนที่เดินชนไหลเมื่อกี้เขาไม่ได้สนใจความรู้สึกฉันเลยฉันเกลียดมันไหมมันก็เกลียดฉันจังหวะนั้นคุณเจ็บแค่กายปะเขาเดินชนไหล่แล้วปั้งจังหวะนั้นเราเจ็บไหล่แค่นั้นเหรอนี่ชนตรงนี้แต่เจ็บหัวใจไปแล้วเธอไม่เห็นฉันเป็นเพื่อนมนุษย์เลยเหรอเธอไม่เห็นฉันเป็นเพื่อนในมหาลัยเธอเลยเหรอ เธอเดินชนฉันแบบนี้เลยเหรอโดนเดินชนอ่ะ เราเจ็บหัวใจไปด้วย ที่คุณไปตีเขาอ่ะคุณตีเขาที่กายเจ็บกายอย่างเดียวไหมไหลไปถึงนี่ไหลไปถึงความรู้สึกข้างในแล้วแล้วความรู้สึกที่ไม่ได้ถูกยอมรับแม่ตีมันจะรู้สึกได้ได้รู้สึกความสุขและรู้สึกถึงการยอมรับเหรอ ไม่กูไปเล่นกับเพื่อนมาแล้วกูก็ไปต่อยกับเพื่อนมาหนูเป็นเด็กไม่ดีนะลูกเขาแค่จัดการอารมณ์ยังไม่ได้กลายเป็นโดนตัดสินว่าแบบเหมือนเหมือนคล้ายๆแบดบอยอ่ะที่เดินไปแล้วมีแต่คนโจมตีว่ามึงอะมันไม่ดีมึงมันเป็นเด็กเลวเด็กไม่ดีเธอเป็นคนไม่ดีเรารู้สึกยังไงไอ้แบดบอยคนนั้นรู้สึกอยากทำดีมากขึ้นเหรอ จังหวะเตะหมากูเตะหมาได้เลยโดยที่ไม่สนใจว่ากูจะต้องยังไงเพราะว่าอะไร กูไม่ต้องดีกับใครอยู่แล้วไม่ต้องทำดีไปมากกว่านี้หรอกเพราะไม่มีใครชอบฉันอยู่แล้วดังนั้นลูกเราก็จะเป็นเวอร์ชันนี้ไหลไปเรื่อยๆสังเกตไหมว่าต่อให้เราพูดแค่ไหนเขาก็ยังทะเลาะกับเพื่อนแล้วก็ตีเพื่อนต่อยเพื่อนอยู่แบบนั้น ทำไมพฤติกรรมมันไม่เปลี่ยน อ่ะกลับกันถ้าคุณเป็น bad boy เมื่อกี้เลย bad girl เมื่อกี้เลยแล้วมีสองคนเดินเข้ามาชมคุณบอกว่าไม่เป็นไรนะฉันเชื่อว่าเธอมีโอกาสที่จะทำดีได้อีกนะฉันเชื่อเธอนะฉันเชื่อใจเธอนะยังไงฉันก็ชอบเธอต่อให้ใครไม่ชอบเธอไม่เป็นไรลูก มีเด็กอยู่สองคนเดินมาชมเราแบบนี้ จังหวะนั้นเราเจอหมาเหยียบขี้หมา เราจะมีสิทธิ์ที่จะไม่เตะหมาไหมเพราะเมื่อกี้มีคนชมมาสองคน มีสิทธิ์ที่จะไม่เตะป่ะเพราะเมื่อกี้เราเพิ่งได้รับการยอมรับมา แล้วเมื่อกี้มีคนเห็นความดีของฉันน่ะ มีคนเห็นความรู้สึกของฉันเธอคงเจ็บน่าดูเลยเนาะคนอื่นไม่มีใครชอบเธอเลยแต่ฉันน่ะชอบเธอนะอย่างน้อยเธอจงรู้ไว้นะว่าฉันสองคนคือคนที่รักเธอนะเว้ยอืมมีคนที่เชื่อในความดีของกู